เธอไม่เธอมาคุยกับฉันเหรอเออ
ฉันไม่ใช่หมาฉันฉันฉันเป็นหมา
เสียงยานาวี
เธอเป็นหมา งั้นฉันเรียกเธอว่าเธอหมานะ
ฉันฉันหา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 ฟิลเตอร์ไม่เจอ
แต่ว่าตอนนี้เธอต้องโผล่หน้ามาก่อนเพราะฉันคุยกับกำแพงนานแล้วโอ้เธอเป็นจิ๋วเหรอ
ฉันไม่ใช่จิ๋วหรอฉัน
เธอเป็นจิ๋ว เธอเป็นใคร
กูขำ
เธอต้องอยากขำนะเธอต้องคีบขา ไว้
แป๊บนึงฉันฉันว่าฉันฉันต้องเปลี่ยนหน้าไหมนะหรือฉันตัวตัวนี้ดีแล้ว
เธอเป็นจิ๋วหลิวอะแหละ
ฉันไม่ใช่จิ๋วฉันฉันชื่อ ฉันชื่อเธอหมา
เธอหมาว่าแต่เธอหมาเธอเอา กระดูกมาไหม
อ๋อฉัน ฉันค่อนข้างเป็นฉันก็เป็นคนจนฉัน ฉันฉันไม่ค่อยมีอ๋อฉันไม่ไม่ได้กินอะไรมันเลยฉันไม่มีอะไรให้เธอเลยฉัน
มึงมึง คิดบทก่อนนะมึงคิดบทก่อนนะ
มึงกูไม่คล่องกูไม่คล่องเข้าใจไหม แล้วงั้นกูขอคิด
ใจเย็น
ขอคิด character มึงนะ
ๆออกทีวีครั้งแรกแล้วตื่นเต้นนะเดใช่ไหม
ค่ะ หนูหนูค่อนข้างไม่ไม่ไม่คุ้นกล้องเท่าไหร่ค่ะ
เออมึงมึงมึงพูดเลยนะ
โอ้ย
พูดกับพี่ดิเออเออเธอหมาเธอเป็น เธอเป็นพี่เหรอ เธอตัวเล็กอ่ะฉันฉันไม่รู้เนี่ย
ฉันเป็นพี่เธอ
เออเหรองั้นฉันฉันต้องผมต้องเรียกพี่ว่าพี่เธอหมาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้พี่เธอหมาพี่ พี่อายุ เท่าไหร่อะกี่เซนแล้วอะ
กี่เซน กี่เซน
พี่อายุ
ฉันฉันอายุ
แปดเดือนแปดเดือน
ไม่เขาแบบเป็นเซน ยี่สิบเซนก็ได้ยี่สิบแต่มั้ง
เออ ยี่สิบเซน
แล้วแล้วเธอ
ผม ว่า
เธอกี่เซนน่ะ
ผมว่าผมน่าจะ เกือบเท่าตาออมอยู่นะผมก็น่าจะเป็นพี่เธอนะ
ตาออมเหรอตาออมตัว นิดเดียวเองนะ
เธอพูดดีๆนะ เธอพูดดีๆนะ
แล้วตาอ เราก็ตัวใหญ่กว่าฉันแหละก็ก็ เออเธอก็คงตัวใหญ่กว่าฉันแต่ว่าฉันโตกว่าไงฉันเป็นพี่เธอแต่ว่าฉันตัวเล็กกว่าเฉยๆเข้าใจไหมโก๊ต
ฉันฉันว่าตาออมน่าจะตัวใหญ่กว่ามาทุกตัวนะแต่ว่านิดนึงอ่ะตัว
ถ้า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 จะเอาตัวเตี้ยกว่ามาก็แย่อยู่นะ
เออเธอฉันฉันรู้สึกฉันจะร้องไห้แทนตาออม ฉันไม่ไหว ฉันรู้สึกฉันไม่ไหว
เออ
นี่มันเกินไปอ่ะ
ไม่ไม่เธอแต่ว่าแต่ว่าเธอเป็นหมาที่เท่นะโก๊ต
เราเจอ
ฉันกำลังชม
เออขอบคุณ เธอเหรอเธอก็พูดเกินไป
อ๋อฉันพูดเกินไปเหรออ๋อจริงๆฉันก็พูดตามมารยาทอะเมื่อกี้อะ
แต่ว่า ฉันก็อยากกระดูกอยู่นะเธอได้พกมาไหม
เออเธอจะเอาแบบไหนอะฉันมีรสบาร์บีคิวกับรสปาปริก้า
เอออยากกินรสวาซาบิอ่ะ ไม่เหมือนญี่ปุ่นเธอรู้ไหมว่าฉัน
เออ
ญี่ปุ่น
เธอ import มาจากเมืองไหน ฉันเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นอยู่
ฉัน
เธอมาจากไหนเหรอ
ญี่ปุ่น ฉันเธอเคยเจอฉันไหม
เออเธอญี่ปุ่นมันไม่ได้เล็กเลยเธอเราจะเจอเธอได้ยังไง
ฉันมาจาก ญี่ปุ่นที่ ฉันว่าฉันจำไม่ได้
ที่ไหน
ว่าตอนฉันเกิด เพราะว่าตอนฉันเกิดฉัน ฉันหลับอะแล้วฉันก็เพิ่ง ตอน ฉันก็เลยไม่รู้ว่าเกิดที่เมืองไหน
โอ้ อ๋อเพราะเธอหลับอยู่เหรอแล้วทำไมเธอลืมตาขึ้นมาเธอไม่ได้แบบว่ามองเหรอว่าเธออยู่ตรงไหนของญี่ปุ่นนะ
แต่ฉันฉันไม่ได้มืนตานะฉัน
เธออะไรนะเธอไม่ได้อะไรนะเธอไม่ได้อะไรนะ
ฉันเกิด ไม่ได้มืนตา
มือตา มือตาบอกสู มือตาเลยบอ
โอ้คนคนบันไดนี่คนบันเดียวกัน
เออ คน
คนบันได
คนคน
เรา
คนคนอุบลจ้า
โอ้ยอยาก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 กินอยากกินตำสมเด้
เออไอ้คนแบบไหน
เอ๊ะ คอยคอยบอกคนคนใส่ดีละเอ่อคน
คนไหน
คนใส่ก็ได้ที่พูดพูดพูดเป็นนะคอยแบบว่าหมู่เยอะหมู่อยู่อีสานเยอะ
อ่า
เป็นคน เป็นคนญี่ปุ่นที่แบบว่า พูดเออกูพูดที่อะไรเนี่ย เป็นคนญี่ปุ่นที่แบบว่าเว้าอีสานได้เออ
อืม ถือว่าเป็นคนแบบ multi-skill ใช่ไหม multi-skill ทำได้ หลาย
Yeah, yeah,
ใช่ใช่ใช่
yeah, yeah.
ก็เธอเก่งนะ
โอ้เธอเธอ
อืม
เหมือนกันนะ ที่คุยกับฉันรู้
ใช่ครับ <laughs> จริงๆแล้วอ่ะฉันน่ะสามารถแบบว่าคุยรู้เรื่องอะไรอีกกับห้าคนแต่ว่าเขายังไม่มากันน่ะ เธอรู้จักไหม
ห้าคน ใครบ้างเออห้าคนน่ะ
เออเออมีมี มี โจมอย มีแฮนนี่
โจโม จะมอยแฮนนี่
มี มีอะฮู
อาอู
มี คอมี
อาอู
คอมีบล็อกบล็อก แล้วก็
พอมีพอแล้วก็ชื่อ เธอคิดไม่ออกแล้ว
ฮะ
ใช่ฉันคิดพันไม่ออก
เดี๋ยวฉันจะคิดให้นะ
ฉันคิด
ชื่อว่า พัทยาไหม
เดี๋ยวก่อนพัทยาบ้านฉัน ทำไมล่ะ
ในเธอบอกเธอในเธอบอกเธอเป็นหมาอุบลแล้วเธอไปพัทยาได้ยังไงนะ
คือฉันน่ะเป็นอย่างนี้นะฉันจะเล่าให้ฟัง คือฉันน่ะ
ต้นยา
โตกรุงเท
ฉันว่าฉัน
พ แล้วฉันก็ ไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่ คือฉันน่ะเกิดกรุงเทพแล้วก็โตพัทยาแต่ว่า คุณพ่อกับคุณแม่เป็นคนอุบล
เขาเป็นคนอุบล
เธอเธอเราต้องคิดคิดชื่อให้พันก่อน
เธอเราลืมชื่อพันเราคิดไม่ออกเนี่ย
อ๋อเหรอ ฉันว่าให้คนในเม้นต์คิดให้ไหมล่ะ เขาน่าจะ
ใช่
เก่งนะ
อืมเรามาในคอนเซปต์หมาหมาเราจะเป็นแก๊งแสงอุหมาขออยู่ในแก๊งด้วยได้ไหม
ได้เธออยู่ได้ อยู่ได้สิแต่เธอต้อง ไม่รู้สิฉันยังไม่ได้คิดนะ
เธอมีเงื่อนไขเข้าแก๊งเปล่าเพราะว่าแก๊งแก๊งแสงอุหมาดูเท่มากเลยนึกว่าแบบว่าเหมือนแบบในหนังมาเฟียอะไรอย่างเงี้ยรับน้องมีเปล่า
ต้องไล่กับหาตัวเอง
เธอหน้าเหมือนหมาหรือเปล่าล่ะ
ฉันฉันก็เหมือนอยู่นะฉันฉันฉันไม่น่าหมาแต่ว่าฉันหมาตลอดเลยอ่ะ ฉัน
คนที่จะ
<laughs>
คนที่จะเข้ากลุ่มได้เธอต้อง ยืนฉี่เหมือนหมาได้ เธอยืนฉี่
ฉันเจอคนฉันเคยเจอคนหนึ่งทำได้ด้วยฉันเคยเจอฉันเคยเจอ
ไปเหรอ
ตาออม
โอ้เธอไปดูตาออมฉี่ตอนไหนนะ ฉันยังไม่รู้
เออ เพราะว่า เพราะว่าฉันไปถาม พี่ไม้มา
อ๋อแล้ว คนชื่อพี่ไม้นี่ไปเห็นตอนไหน
เออเห็นตอนอยู่ Workpoint
โอ้แต่อ
ฉันเป็นหมาอยู่คอยอยู่แป๊บนึงอ่ะ
ตออมนี่ใช้ไม่ได้เลยเอ้านายเคยทำงานเวิร์กพอยต์เหรอ
ใช่ใช่ใช่
นายอยู่แผนกไหนอะฉันก็เคยทำอยู่เวิร์กพอยต์เหมือนกันนะ
เอ้ยจริงเหรอ จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ย
ใช่ ฉันนอนอยู่ตรงหน้าตู้เครื่องกดตุ๊กตาเนี่ย ฉันเข้าเวร
อ๋อเหรอ
ตอนเย็นน่ะ
อ๋อ ฉันฉัน
ก็ เดี๋ยว
อ๋อ ถึงว่าเราไม่ค่อยเจอกัน
เธออยู่เวรไหนอะ
ฉันอยู่ตรงลานจอดรถชอบไปวิ่งเล่น ฉันเป็นหมาออกกำลังกายนะ รักสุขภาพ
เออเหรอ แต่มันรอ
ใช่ โอ้ฉันชอบ
มันรอ
ฉันชอบผิวแทนนะ
โอ้ก็ตอนนี้เธอก็แทนอยู่นะ
ใช่ เซ็กซี่ไปล่ะ
เซ็กซี่อยู่
<laughs>
แต่เธอสอนฉันเขียนคิ้วด้วยได้ไหม
โอ้ได้อยู่มั้ง
ฉัน มีคนชอบ คิ้วฉันนะ
ฉันว่ามันมีแบบว่า แฟชั่นดีออกเธอ
เออ โอเค แต่ว่า
อืม
ฉันงงอ่ะเธอเธอเป็นอะไรอะ เธอเป็นอะไรเธอ
ฉันเป็นอะไรเหรอ
เธอเธอเป็นคนปกติหรือเปล่าอะ
เออ เธอว่าฉันว่าคำถามนี้เธอไม่น่าจะถามฉันนะน่าจะถามตัวเองอะ
ฉันว่าเธอไม่ปกติแล้วเธอเปลี่ยนไปอ่ะมีแต่คนว่าเธอเปลี่ยนไปอะ
ใครเปลี่ยนไม่มีใครเปลี่ยนเลย
เออ
ฉันคือเธอหมานะ
ในนั้น
เธอหมาเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละ
แต่เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงเธอหมาด้วยที่ขำอ่ะใช่ไหม
หืม
เสียงเธอหมาที่ขำอยู่
อ๋อ เออ ใช่ฉันก็ขำไงทำไมฉันฉันขำไม่ได้เหรอ ฉันต้องเงียบเหรอ
ฉันหมายถึงเพื่อนเธอน่ะเพื่อนเธอที่อยู่ข้างๆเธอตอนเนี้ย ฉันได้ยินเสียงขำอยู่น่ะ
ใช่ เพื่อนฉันชอบเธอมากเลยนะ
เออเหรอชอบ ชอบโกสเหรอ
เพื่อนเพื่อนฉัน ใช่เพื่อนเพื่อนฉันชอบโกด เพื่อนฉันเพื่อนฉันชื่อคุกกี้
คุกกี้ สวัสดีนะคุกกี้
คุกกี้คุยไหมคุกกี้คุกกี้
คุกกี้เป็นไง กี้อ๋อนี่
Hi
นี่ ไป มาคุกกี้
อันนี้
อันนี้ชื่อโกช
อ๋อ Hi coach I'm Koki I'm international dog you know
อ๋อเหรอ
ไม่ได้สิโกดเธอต้องพูดภาษาอังกฤษกับคุกกับคุกกี้นะ
อ๋อโอเค
เอาใหม่นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุกกี้
อ่า คือ
Hi Hi go เอ่อ
How
I'm eating I'm eating
are เอ่อเท่าไหร่
เอ่อ I I have water yeah I have water
ยี่ โอ้ you you have water I I have pen I have pen
อ๋อ I have I have and pineapple
Oh I and I have a watermelon watermelon is have a
อ๋อ I have
water
แตงโมแตงโมแตงโม I have แตงแตงโมปั้น you know แตงโมปั้น you know
โอ้แตงโมแตงโมแตงโม
แตงโมเป็นตัวรถบ้าน
ขอโทษ ขอโทษแทนคุกกี้ด้วยพอดีว่าเขาเขาเขาเมา time zone นะเขาเพิ่งสึกมาจากแก๊งแครอท
อีควาย
เขาเพิ่งออกมาจากแก๊งแครอทนะ
เออก็นะ
ใช่
ก็แหละลกมันก็แค่ซื้อน้ำพริกใช่ไหม
ใช่แล้ว
ว่าแต่น้ำพริกนรกก็อร่อยดีนะฉันว่า
ใช่
แซ่บดีนะ
ฉันว่าฉันว่าฉันว่าโกดน่าจะไปนอนในนรกก็น่าจะ work นะฉันว่าน่าจะอุ่น
เอ้ย
ฮอทดอกไงฮอทดอก เป็นฮอทดอก
ฉันจะได้เป็นฮอทดอก
ฉันว่าเธอก็สนุกอยู่นะใช่ไหม
เฮ้ยถ้าเธอไปฉันก็อยู่ข้างๆเธอนั่นแหละ เฮ้ย
โอ้ เธอไม่ต้องมาจีบฉันในไลฟ์หรอกนะ เดี๋ยวคนดูเขาจะหมั่นไส้กันนะ
แต่ฉันก็เห็นที่เธอทวิตนะ แหม
โอ้ เธอก็ว่าไปนะฉันก็แค่แกล้งแฟนคลับเฉยๆนะเธอจะไปจริงจังอะไร เอ๊ะ
ฉันไม่ได้จริงจังฉันอยากว่ามันก็น่ารักดี
โอ้ยเธอชมชมฉันเหรอ ถ้าเธอชม
ฉันบอกว่าที่เธอทวิตน่ารักดีที่แฟนคลับตอบเธอน่ารักดี
โอ้แล้วแล้วเธอไม่บอกฉันน่ารักเหรอ
เธอน่าทำอย่างอื่นมากกว่านะ
เธอทำอะไรเหรอถ้าถ้าเธอบอกฉันน่ารักก็จะได้โยนเข้าสู่โครงการตาออมชนะนะเธอรู้จักไหม
โอ้ย
เฮ้ย
โครงการตาออมชนะตาออมคนเดียวนะเธอเคยเคยเห็นโครงการนี้ไหม ฮะ
ฉันเคยเห็นผ่านๆอยู่
เออแล้วเธอเธอสนใจเข้าโครงการหรือเปล่า
เข้าไปแล้วฉันจะได้อะไรมั่ง มีสิทธิพิเศษอะไรไหม
ก็ในในนั้นก็มีตาออมคนเดียวก็ก็ได้ตาออมเดียวแหละเธอพอใจไหมล่ะ
มีคงเป็นคนละครึ่งเลย
เธอเธอมีโครงการคนละครึ่งไหม เผื่อเราจะแบบหารหารกัน
ก็มีคนละครึ่งนะแต่ว่าเข้าได้แค่เธอคนเดียวนะเพราะมันต้องมีแค่สองคนนะ คนอื่นก็ไม่ได้นะ เออ
เออใช่งั้นฉันว่าฉันไม่อยากเข้าโครงการอะไรเลยฉันอยู่ของฉันเป็นหมาเนี่ยแหละดีแล้ว
จะเป็นเธอหมาเหรอ
ใช่ฉันคือเธอหมา
โอเค
จริงๆแล้วอ่ะจริงๆแล้วอ่ะเธอไม่ได้ชื่อโกดใช่ไหม จริงๆแล้วอ่ะเธอเธอชื่อตาเอ๋ง
เราชื่อ ตาเอ๋งเหรอ
ใช
เธอจะตั้ง
่
จะตั้งชื่อให้เราใหม่เหรอ
ใช่ไม่ได้แต่เธอไม่เข้าพวก
อ๋อได้
ตาเอ๋ง
เอ้ยเธอแบบฉันรู้สึกว่าข้างหลังดันคิวมาน่ะ เฮ้ยคนข้างหลังเงียบๆหน่อยดิเสียงดังว่ะ คนข้างหลังอะเฉยๆเอ้ยอย่าเหยียบเท้าดิ
เออตาเอ๋ง
มันเหยียบเท้า
ตาเอ๋งอย่าหัวร้อนใจเย็นๆ หายใจเข้า
มันเหยียบ
หายใจเข้าหายใจออก
ฉันนะ
หายใจเข้า
ฉันหาย
หายใจออก
โอเค หายใจเหรอ
เก่งมาก
โอเค โอเค ฉันว่าเฮ้ยคนคนข้างหลังอะ
ตาเอก
คนข้างหลัง คนข้างหลังมันจ้องดึงหางฉันอยู่
อ่ะ
บอกว่าอย่าดึงหางไง ดึงอยู่นั่นแหละ
ข้างหลังอย่าดันคิว
เออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหมึงนี่นะ มึงนี่นะ
เป็น
ไม่ได้เลยนะเราอะ
เสียงเป็นอะไร แล้วคุณมีกับเสียงผมเหรอฮะ
อะไรนะ
มันมีคนในเม้นต์อะมาบอกว่า
ทำไม
อะไรคุณมีปัญหากับเสียงผมเหรอ
อ้าวทำไมไปว่ากันอย่างนั้นล่ะ
พวกมึงเจ็บคอกันไหม
เจ็บเอาจริงไปเจ็บคอมากเลยตอนเนี้ย
เธอหมามีคนบอกว่า ฝากถามเธอ
หืม
ดูถึงไหนแล้ว
ดูอะไรนะ
มีคนฝากถามว่าคิวถึงไหนแล้ว
อ๋อจริงๆแล้วน่ะคิวของเธอหมาน่ะนะ มันไม่มีคิวหรอกเพราะว่าไม่เคยให้ใครต่อคิวตั้งแต่แรกแล้ว
ปะแล้วปะแล้ว
โอ้ เป็นไงล่ะพวกเธอ หัวใจแตกดังเพ้งเลยไหมล่ะ
ฉันชอบอยู่คนเดียวน่ะ
โอ้โห โอ้ พวกเธอเป็นไงล่ะชัดเจนไหมล่ะ
แต่ว่าถ้าพวกเธออยากมาต่อเล่นก็ได้นะก็ต่อต่อกันไปก็ก็ต่อแหละแค่นั้น
ต่อต่อเล่นๆแต่ว่าก็ไม่ ไม่ไม่สนใจใช่ไหม
เออ
เธอ
ฉันก็อยู่ฉันไปเฉยๆอ่ะ
ร้าย โอ้เธอก็ ร้ายเหมือนกันนะ
ไม่มีใครร้ายเลย
<laughs> พี่ไม้หวัดดีครับไม้อะไรเธอ ไม่ใช่ไม้นี่คือหมาหมาไม่ใช่
เธอหมา เราชื่อเธอหมา
ใช่
อืม
มีเพลง
อะไร แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะคุกกี้ คุกกี้คุกกี้กำลังจะนำเสนอเพลงให้ฟังอ่ะคุกกี้เปิดเร็ว
เพลงให้มึงไงเพลง
อ้าวให้เราเหรอ
เอ
เออ
โอเคได้
คุกกี้ คุกกี้เธอเก่งไทยได้ไงเธอเป็นหมา national
เราเป็นลูกครึ่ง
ฮะ
เราเป็นหมาลูกครึ่ง
อ้าวเหรอ
เป็นลูก
ใช่
เก่าน่ะ
เธอเป็นลูกครึ่งไหนลูกลูกครึ่งลูกครึ่งคนลูกไม่ใช่ลูกครึ่งหมาลูกครึ่งแกงแครอทหรือเปล่า
ลูก
ไม่เราเป็นลูกครึ่งไอ้นี่หมา
เออ
เป็นค็อกเทลกับไส้ชีส
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเอ๊ะเขาเจอกับชีสเลยเหรอก็ได้ก็ได้ แต่ว่า เธอหมาเธอเธอไม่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 ต้องลาเจ้าอาวาสจริงๆเหรอ
อีควาย เดี๋ยวมึงเข้าไปวัดปะล่ะ
เฮ้ย
วัดปะล่ะ
วัดปะล่ะ
แต่ว่าเธอหมาเธอหมาเพิ่งออกมาจากแกงแครอทจริง
อ๋อเธออย่าไปเอาคุกกี้สิคุกกี้อาจจะ ก็ได้
ๆมีคนมีคนเม้นว่าคุกกี้จอยไลฟ์ไหม
ก็นั่งอยู่กูจะจอยทำไม
ได้อยู่ ได้อยู่ข้างๆหมาอยู่ด้วยกัน
คุกกี้สนใจเหรอคุกกี้ ฉันว่าฉันพูดอย่างนี้
ถ้ามัน
เริ่มง่วงเหมือนกัน
เธอโง่ตลอดแหละโกไม่ใช่โกเธอชื่ออะไรนะตาเอ๋งเออ
เปลี่ยน character
อาเอ๋ง
อืม
เอ๋สิเธอนอนสามสิบหกชั่วโมงนี่ เธอก็ นอนพอแล้วนี่
เออฉันชอบนอนน่ะ
โอ้ฉันรู้เธอชอบนอน
อืม แล้วเธอชอบไหม
ชอบ ชอบเธอ
ไม่ไม่หมายหมายถึงหมายถึงเอ้ย
ไม่ ไม่รอให้ชงเลยเว้ย
ไม่รอให้โชว์เลยเธอทำไมเธอรีบจังเลยอ่ะ
ก็เดี๋ยวไม่ให้เล่นนะก็ต้องรีบพูดหน่อยนะ
เออตาเอ๋งเป็นคนใจร้อนเหรอ
ใช่แล้วก็เป็นคนใจร้อนอะ
อืม
แต่ว่าแค่ เฉย
อืม
ๆฉันว่าเดี๋ยวไหนๆเราก็เข้าแก๊งกันแล้ว
อือหือ
เราพาโอมอยแฮนนี่ ใครอีกนะฉันจำไม่ได้อะ
มีโจมอยแฮนนี่ อะไรวะ คอมีบล็อกบล็อก ก็
ก็มีเวิร์กเวิร์ก
อะไรอะไร
เอาวู
อ้าว พัน พันชื่ออะไรอ่ะ
มีคนบอกให้
พัทยา
อันนี้อะ
พันนี่เหรอ
ชื่อพัน
พัน
ใช่ พันนี่ก็
ทำไมชื่อมัน ทำไมชื่อมันน่ารักจัง
ก็พันมันน่ารักไงก็ให้ชื่อพันนี่นั่นแหละ
โอเคได้ได้น่ารัก
ฉันว่าเดี๋ยวต้องพาแก๊ง แสงอุหมามาเปิดตัวแล้วแหละ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เดบิวต์ โออีไปเลยดีกว่าฉันว่างั้น
ใช่ก็แบบ
เออว่า
ใช่ฉันว่ามันก็น่ารักดีนะ
ก็ดีนะ
ใช่
เกิร์ลกรุ๊ปหมากลุ่ม
เกิร์ลกรุ๊ปหมากรุ๊ปแรกของเมืองไทย
กลุ่มแรกของไทย
และนี่ก็คือ
ว่า
แสงอุมา
ว่า ว่าแต่คุกกี้อยากเข้าแก๊งด้วยไหมล่ะ
คุกกี้จะมาเป็นผู้จัดการของแก๊งแสงอุมา
อ๋อได้ แต่ว่าคุกกี้มาเป็นผู้จัดการแล้วแครอทจะไม่ตามใช่ไหม
แค่แบบไม่ตามใช่ไหมคุกกี้
ไม่ตาม
ทำไมอ่ะ
เรื่องของเขา
เธอหมดสัญญากับ วัดดอยหมาแล้วใช่ไหมคุกกี้
ใช่คุกกี้ลามาแล้วเพราะว่าคุกกี้แบบลากกระเป๋าออกมาแล้ว
ใช่ เรา เรา เซ็นเซ็นสัญญาแล้วบน
อ๋อเซ็นสัญญาแล้วด้วย
เซ็นสัญญาจบบนสัญญาเขียนว่าลาสิกขา
ลาสิกขาแล้ว
โอ
คุกกี้ลาสิ้กขา
โอเค งั้น เดี๋ยวไปชวนโจมอย แอนนี่
แค่นี้
ก็มีบอกบอก อาฮูแล้วก็
ฮันนี่
นี่ มาร่วมแก๊งนะ
ตอนนี้เลยเหรอ
ยังไง ฉันว่าพันนี่น่าจะนอนนั่นแหละแล้วก็ โอ้ถ้าพาเอาหู้มาเอาหู้น่าจะหลับ ใส่ไลฟ์เหมือนเมื่อวานเมื่อวานเอาหู้ก็
ใช่
หลับคาคอ
หลับค่ะ โอ้ถ้างั้นก็ต้องเป็นโอ้คอมีบล็อกบล็อก ไม่นอนแน่ๆแต่ว่าทำจะเล่นอะไรอยู่ไหมส่วนโจมอยมันเล่นเกมอยู่เปล่าวะแฮนนี่แฮนนี่น่าจะได้ไหมไม่รู้
เออ ได้ ว่าแต่ขอไลน์เธอไว้ได้ไหม เดี๋ยวฉันจะลากเธอเข้ากลุ่มแหละ
ค่ะขอไลน์ใครนะ
ขอไลน์เธอไว้ได้ไหมเดี๋ยวฉันจะลากเธอเข้ากลุ่มไงแสงอุตสาหนะ
อ๋อ
ไม่มีอะไรหรอกแค่งานนะ
เสีย อ๋อแค่งานเหรอ
ในกลุ่มในกลุ่มมีใครว่าง
เรื่องงานนะไม่ต้องเป็นห่วง
เธอขอไลน์เราเธอจีบเราเหรอ
ได้ ไม่ได้ขอไลน์ไปจีบบอกไม่คุยงานนะ
หมอ
คน ไหนนะ
อื
จะ
ม
ให้ไลน์หรือเบอร์ก็ได้แล้วแต่ตามความสะดวกเลย
ฉันให้ทะเบียนบ้านได้ไหม
ทะเบียนบ้านอะ ไปหาได้แล้วไปหาได้ก็
ก็ถ้า แต่ถ้าเธอมาเราก็จะล็อกประตูไว้ไง
อ่าแล้วแล้วเราจะคุยงานกันยังไงอะ
แล้วก็จะเขียนใส่กระดาษสอดตรงช่องส่งจดหมายหน้าบ้าน
เออแล้ว เขียนจดหมายมัน ไม่โบราณไปหน่อยนะ มันคุยกันช้า
ฉันว่ามัน มันคลาสสิกเนี่ย ตาเอ๋งเธอต้องใจเย็นๆบ้าง
นั่นว่าเธอเล่นตัวไปหน่อยหรือเปล่าฮะ
ฉันไม่ได้เล่นตัว นี่เป็นธรรมชาติของฉัน
เธอก็เล่น เออเหรอ โอเค
ใช่ฉันเป็นคนแบบนี้
ได้บ้าบ้า คุกกี้
คุกกี้
Hello.
คุกกี้อยู่ข้าง
พามา พามาหมาไปนอนหน่อยสิฉันว่ามาหมาคึกมากเลยอะ สงสัยมาหมานอนมาเกินสามสิบหกชั่วโมงแล้ว
ๆอ้าวแล้วตัวแล้วตาเอ๋งไม่ง่วงเหรอ
ก็ฉันว่าฉันจะ ไปเล่นพับจีสักหน่อยนะ
อ๋อ
ฉันหงุด
ตาเอ๋งจะไปเล่นพับจีกับใคร
มาไลฟ์ ฉันจะไปเล่นกับคนชื่อ ชื่อกรพีพีพีเนี่ย
โอ้ยแรงมากแรงมาก เลยเหรอ
เอา เป็นเขาเป็นเขาเป็นเพื่อนมนุษย์ของฉันเองนะ
อ๋อเป็นเพื่อนมนุษย์ใช่ไหม
ใช่เขาเป็นเพื่อนมนุษย์ของฉันเอ้าแฮนนี่
เอาเอาแค่นี้
แฮนนี่
แค่นี้
แฮนนี่เข้ามาสิแฮนนี่
แฮนนี่ไม่ทันแฮนนี่แฮนนี่ ตอนนี้ตาเอ๋งกำลังจะไปเล่นพับจีแล้วแฮนนี่
แฮนนี่เดี๋ยวฉันจะชวนนายเข้ากลุ่มนะ โอเคไหม
นี่คือกลุ่มแสงอุมานะ
ใช่กลุ่มแสงอุมา แฮนนี่เดี๋ยวมา ไลฟ์กันนะตอนนี้ฉันอยาก ไปเล่นเกมแล้วแหละ
เออแยกย้ายแยกย้ายไว้คราวหน้า
โอเค บ๊ายบายนะ
บาย
เจอหมากับ
บายบายทุกคน อือหือ
คุกกี้
บ๊ายบายบ๊ายบายตาเอ๋ง
แสง ฉันเป็นหมา ฉันเป็นหมาไงแฮน
บาย
บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวฉันจะ ไปหาไปเขียนจดหมายกับเธอ โอเคไหม
ได้ โอเค
บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบาย